สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้ยาสูดพ่นเทคนิคพิเศษ Ellipta ค่ะ ซึ่งมีข้อบ่งใช้สำหรับโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ส่วนประกอบของตัวเครื่องสูดพ่น Ellipta ประกอบด้วย ฝาปิดกระบอกยา ปากกระบอกยา ช่องอากาศขาเข้า และช่องนับจำนวนยาค่ะ สำหรับเครื่อง Ellipta 1 เครื่องจะสามารถใช้ได้ทั้งหมด 30 ครั้ง หากปรากฏแถบสีแดงขึ้นมา แสดงว่ายาใกล้หมดแล้ว วิธีการใช้ยาพ่นสูตร Ellipta 1. เปิดฝาครอบโดยเลื่อนฝาลงจนได้ยินเสียงคลิก ยาจะถูกบรรจุพร้อมใช้ จำนวนเลขที่แสดงจะลดลง 1 แต้ม แสดงว่าเครื่องพ่นพร้อมใช้ Check the dose counter, then slide the cover down until you hear sound click. That is mean the drug ready to use. 2. หายใจออกทางปากให้มากที่สุด ระวังอย่าพ่นลมหายใจเข้าไปในเครื่อง Breathe out gently away from the inhaler. เมื่อใช้ริมฝีปากอมบริเวณปากกระบอกยาให้สนิทแล้วนั้น หลังจากนั้นให้สูดลมหายใจเข้าทางปาก เร็ว แรง ลึก และกลั้นหายใจ 5 วินาที และหายใจออกช้าๆ โดยที่ไม่ให้พ่นลมหายใจเข้าสู่ตัวเครื่อง Breathe in steady and deeply. Hold breath for 5 seconds or as long as comfortable. While holding breath, removing the inhaler from mouth. สำหรับวิธีการทำความสะอาด ให้ใช้ทิชชู่แห้งเช็ดบริเวณปากกระบอกยา หลีกเลี่ยงการใช้น้ำทำความสะอาดเพื่อป้องกันความเปียกชื้น Don't wash it with the water. To clean the Ellipta inhaler by use the dry tissue. Avoid the moisture. After that, close the cover slide. หลังจากที่สิ้นสุดกระบวนการสูดพ่นยาแล้วนั้น ให้ท่านบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด เพื่อป้องกันการติดเชื้อราในช่องปาก และลดอาการปากแห้งคอแห้ง Finally, clean your mouth with the clean water for preventing the oral thrush and dry mouth. ขอบพระคุณค่ะ